ทุกคนรู้ไหมฮะ ว่าผมอยู่ตรงไหน มีใครหาผมเจอหรือเปล่าหาเจอไหม ให้โอกาสอีกสักที ไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวผมซูมให้ก็ได้ เห็นปะยังไม่เห็นกันเหรอฮะ ตายแล้ว ยอมแพ้หรือยังอะเดี๋ยวเราเฉลยให้ก็ได้ เราอยู่ตรง นี่ไง <laughs> ในคลิป Lasso อ่าน Dazzle มีวิบากกรรมหนึ่งที่ผมได้เจอทุกคนจำได้ไหมฮะ
ถ้าตลอดกาลมีจริง
อุ้ยขอบคุณครับ เพื่อนร่วมทีมที่เล่น Goob ได้ทำการสวดส่งวิญญาณผมไปเกิดใหม่ที่หน้าลิฟต์ถามว่าผมแค้นเคืองอะไรไหม ไม่นะฮะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ตังหงิดใจผมมาตลอด อยากทำบ้างอะ <laughs> Goob เนี่ยเป็นหนึ่งในตูนที่ทุกคนเรียกร้องให้ผมเล่นกันมาก ๆ เลยนะฮะ <laughs> แล้วเราก็เล่นได้แล้วว้า ซื้อแล้ว อยู่ไหนซิอย่างที่ทุกคนได้รู้นะฮะว่า Dandy's World มันจะมีทั้งหมด 3 role ด้วยกัน สายปั่น สาย support และหนึ่งในนั้นที่น่าจะมันที่สุดสำหรับทุกคนนั่นก็คือสายล่อตีนนั่นเอง และ Goob เป็นหนึ่งในสายล่อตีนยอดนิยมที่ทุกคนใช้กันนะฮะ ด้วยการที่เขามี movement speed ถึง 4 ดาว บวกกับ stamina 4 ดาวเช่นกัน ส่วน skill check อยู่ที่ 3 ค่า stealth อยู่ที่ 2 และค่าปั่นเครื่องน้ำหมึกเขาก็อยู่ที่ 2 เช่นกัน รวมไปถึงเขายังมี ability แขนยืดได้หดได้แบบลูฟี่จำได้ชัดเจนเลยสิ่งเนี้ยโดนมากับตัวน่ารักบ้องแบวไม่คิดเลยว่าจะมีความสามารถในการฆ่าเพื่อนร่วมทีมได้สูงขนาดนี้ ในตอนนี้ผมได้ทำการเปิด Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ วิธีในการเข้า Discord ก็ไม่ยากเลยนะฮะ ทุกคนเพียงแค่เลื่อนมาใต้คลิปของผม จะเจอร้าน Bew PaKorn ช็อปอยู่ ซึ่งใต้ร้านลิงก์ Bew PaKorn ช็อปจะมีลิงก์ Discord อยู่นะฮะ ให้ทุกคนกดคลิกลิงก์ไปที่ Discord นั้นได้เลย ในทันทีที่กดเข้ามาหน้าแรกที่ทุกคนจะเจอก็คือหน้านี้นะฮะ ให้ทุกคนเลือกเพศของตัวเองให้เรียบร้อยนะว่าเป็นเพศชาย อันนี้เป็นกฎของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนจะอ่านก็ได้ หรือถ้าไม่อ่านก็กดเสร็จสิ้นไปก่อน ในทันทีที่มาถึงหน้านี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะ ให้ทุกคนเลื่อนมาทางมุมซ้ายของจอ ทุกคนจะเห็นคำว่ายืนยันตัวตนใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่อันนี้ แล้วก็จะเจอหน้าเจ้าตัวนี้อยู่ป๊อปปี้กับคำว่ายืนยันตัวตนข้างล่างสีเขียวให้ทุกคนกดไปเลยฮะ ทุกคนก็จะเจอเข้ากับหน้าอันนี้นะฮะ คือหน้ายืนยันตัวตน ให้ทุกคนกรอกทุกอย่างตามที่เขาต้องการให้เรียบร้อยเลย ในทันทีที่กดเสร็จแล้วทุกคนก็กดส่งปุ่มนี้เลยนะฮะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ เท่านี้ทุกคนก็สามารถที่จะคุยกับเพื่อนๆหรือนัดกันเล่น Dandy's World ในดิสนี้ได้เลยนะฮะ หวังว่าทุกคนจะเข้ามาเยอะๆนะ เฮ้ มาแล้วมาแล้วชั้นแรกเปิดทำงาน อยากลองใช้ skill สักหน่อยได้ไหมนี่นะ <laughs> ขอโทษฮะ <laughs> มันอยากลองอ่ะ เราต้องล่อใช่ปะไม่ชินเลยฮะ ปกติเป็นสายปั่นตลอดเลย ขอลองหน่อยขอลองหน่อย เฮ้ย มานี่ วิวมีแค่บล็อกเทนเหรออ้าวมีนั่งอยู่ด้วยนี่นาบล็อกเทนหลบไป เราไม่ได้วิ่งเลยนะเนี่ย เรื่องธรรมดาก็ไหวแล้วอะขอวิ่งหน่อยได้ปะแหวนบล็อกเทนตามไม่ทันโค้กโค้กเนี่ยต้องการเลยแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมตรงเนี้ยเดี๋ยวก็โดนล่อตีนหรอก บล็อกเทนไม่สนใจเลยฮัลโหล ตัวนี้โดนล่อตีนไหมอุ้ยไม่สนใจเหมือนกันว่าย อ้าวอ้าว บอกเทนไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วหมดหน้าที่แล้วเฮ้ยอยากไปอยู่หน้าลิฟต์ฮะอยากดึงขอดึงได้เปล่าขอดึงสักคนน่ะขอดึงหน่อยขอดึงหน่อยอุ้ยใครเห็นอ่ะ อุ้ยขอช่วยหน่อยแวบนี่เสร็จสิ้นภารกิจ <laughs> ชอบชอบชอบอุ้ย อันนี้เล่นแบบอะไรกันอะเล่นแบบซื้อของเหรอเฮ้ยช่างเขาเถอะไม่เกี่ยวกับเราเราน่ะมีหน้าที่กอดทุกคนเท่านั้นกอดด้วยแขนอันยืดยาวแบบกมกมโนอะลิฟต์เอ๋ยจงเปิดด้วยพลังอำนาจของแก เปิด เปิดจับสักคนงัด <laughs> โดนด่าแน่เลยใครอะชิปโฮอยู่ไหนฮัลโหลอุ้ยอันนี้เราต้องใช้ปะแว็บเอาไว้ล่อให้เพื่อนอะมานี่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  come on อ๋อ เอ้า โดนตีหนึ่งที เอ้าใครหลุดไปอะ อ๋อชิปโฮมันเดินช้าจังเลยฮะชิปโฮมานี่มาว้าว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 ปกติเรามองแต่ข้างหน้ารอบนี้เรามองข้างหลังว่ะทุกคนวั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 นอย่าหลุดนะวันวัน เฮ้ยสวัสดีพี่ชาย ล่อให้เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดมานี่เขาสนใจกันไหมโอ้โหเดินผ่านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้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 เข้าลิฟต์แล้วเฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ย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 มานี่ ช่วยไว้ได้ทันเวลา รอดกันไหมโอ้โอ้อุ้ย เข้ามา อ้าวทำแบบนั้นทำไมชั้นที่3หายไปหนึ่งหัวใจชั้นนี้เจอใคร เจอใครอะชิโพอีกแล้วล่อแล้วอะตัวเนี้ยโรเจอร์คือใครวะกุ้งกุ้งกุ้งสนใจผมหน่อยครับนี่แน่มานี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 ่เดินผ่านได้เลยปะเหมือนกุ้งเขาจะไม่สนใจตัวนี้ด้วยนะลองดูสิ แหวเฮ้ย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 อย่าหนีดิอย่าหนีดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีทำไมอะทำไมต้องกลัวด้วยอะฮะกลับมานี่ <laughs> อุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจอะรู้สึกผิดเลยฮะเขาโดนกัดฟรีไปหนึ่งทีอ้าวไม่ใช่เขานี่หว่าเราโดนกัดนี่เฮ้ยอ้าฮ่าฮ่าไปแล้วโว้ย เราก็นึกว่าเขาโดนกัดเมื่อกี้กำลังรู้สึกผิดเลยเจอเซ็งเลย <laughs> ขอโทษทีครับพี่กรุ๊ปมือใหม่มียาไหมอะไม่มียาเลยอะแดนดี้ขายของไม่ได้เรื่องเลยเนอะอู้ยาอู้ยา อยากเจอตัวใหม่ๆบ้างฮะเป็นสายล่อมันก็ต้องอุ๊ยอันนี้เราไม่ต้องเก็บปะเราต้องเก็บอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ stamina อ๋อ เงียบนี่แน่ขอบคุณครับนี่แน่ตอบแทนให้ด้วยกันก่อนเราต้องการหามันไปไหนวะเฮ้ย เราต้องการล่อเนี่ยอยู่ไหน อยากหิวแสงครับผมต้องการแสง บล็อกเทนเหรอเอ้ยไม่ใช่แล้วมั้งโอ้โหไวยังอะโอ้ยเราเหลือ stamina น้อยมากกดเลยเกือบลืมมองหน้าเกือบแล้ว เอ้าโถมานี่สองตัวนี้มานี่มานี่มาจะเลี้ยงจนโตเลยมามันตามเราทันไหมฮะถ้าเกิดเราไม่วิ่ง เหมือนจะไม่ทันนะ <laughs> เหมือนมีลูกไล่อะฮะเชิบเชิบเฮ้ยเดี๋ยวติดกล่อง ไม่ได้มองข้างหน้าเลยนี่แน่นี่แน่บล็อกเทนโอ้ยเอ้าอยู่นี่เหรอประตู ล่อไปไกลๆก่อนแล้วกันมานี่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 เอาแล้วตัวนี้มานี่ทำไมอะนี่ใครอะไดโนเสาร์เหรอเอ๊ะเกมนี้มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอแล้วน่าจะเป็นเซียนกรุ๊ปได้นะทุกคนคิดเหมือนเราไหมเราเก่งสดๆอันนี้เป็นใครอุ้ยโอ้โห เกือบแล้วมันน่าจะดึง Twisted ได้บ้างนะฮะน่าจะโอเคมากเลยดึงแบบชุบชวบชุบชวบอะล่อมาทางนี้มุมอับสายตาไม่มีใครนี่ไงความเสี่ยงของเรารู้ map ครับรู้ map นี่ขนาดเราไม่มองข้างหน้าเนี่ยยังรู้เส้นทางนี่ตรงนี้ต้องเป็นอุโมงค์ใช่ปะเป็นไงเป็นไงเป็นไงไม่มีชนฮะไม่มีชนปะเถอะเฮ้ยมันตามทันแล้วอะทำไมอะวู้ฮู้ไปแล้วไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นประตูรีบเปิดคือไปแวบแล้วรอช่วยเพื่อนตรงนี้เอ้ามานี่เลยมาโอ้โหบักเทนเหลือเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งหัวใจโอ้โหไม่นะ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  เล่นมา9ชั้นในที่สุดผมก็เจอชั้นมืดแล้วฮะ เจอตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปินคือใครคือตัวนี้หรือเปล่ามืดจังวะ โอ้โห อุ้ย มีใช้นะจ๊ะมาเด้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  เอา โอ้โหมันมีกี่ตัวเนี่ย มองข้างหลังแบบนี้เลยไอ้โอ้ยเกือบโดนกองหูโชฮูว้าชาฮูว้าวแมนแมนแมน speed หน่อยแล้วกันอุ้ยสวัสดีพี่ชายเอ้ยพี่ชายเอาเรียบร้อยพี่ชาย เอาคือจุบเฮ้ยตัวนั้นมานี่ดิเฮ้ยมาดิมาแน่ มาดิ อย่างนั้นแหละสนใจเราหน่อยเราน่ะตัวหิวแสงอยู่แล้วแสงทั้งหมดอยู่ที่เราโอ้ยเราเริ่มเข้าใจความรู้สึกเวลาเล่นตัวอื่นและเพื่อนเล่นกรุ๊ปแล้วฮะความรู้สึกที่เวลาเราเดินไปขัดเพื่อนอ่ะ <laughs> มันเป็นแบบนี้นี่เองมันเหมือนกับว่าเราเลี้ยงมาอย่างดีแล้ว3ตัวเนี้ยแบบใกล้โตแล้วอีกนิดเดียวเรียนจบแล้วฮะแต่เพื่อนมาแย่งลูกเราไปอ่ะลูกเราเรียนไม่จบเมื่อกี้คอน no ใคร no ในชั้นที่มืดมิดมันก็ต้องมีเสียสละกันบ้างอ่ะมันมองไม่เห็นอะไม่เกี่ยวกับกรุ๊ปนะกรุ๊ปทำเต็มที่แล้วอ่ะ so sad เหลือเกินอยากจะร่ำไห้ดูดิร้องไห้อยู่นะเนี่ยนี่ร้องไห้นะเนี่ย <laughs> เรายังไม่เจอพวกตัวหลักๆเลยฮะเขาเรียกว่าอะไรในเกมเนี่ย main character เปื้ออยากเจอจังเลยอยากเจอตัวแปลกๆตัวที่ไม่เคยได้เจอป๊อปปี้สวัสดีฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อกเทนวิ่งตามมาทำไมอ่ะหน้าที่เรานี่หว่าลืมเล่นง่ายอยู่มันหัวฮะบล็อกเทนเนี่ย easy เอ๊ะแต่ทำไมบนหัวเรามีเครื่องหมายแบบเนี้ย เอามานี่บล็อกเทนบล็อกเทนอย่าไปกัดบล็อกเทนดิเอ๊ะอุ้ย ใครเห็นเราอะเอาหมาทางไหนวะนะ มีหมาตามมาตามมามาตามมา ซ้ำคนละแคป บล็อกเทนไม่หรือว่าบล็อกเทนกับบ้านเก่าแน่เลยเฮ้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 ยตรงนี้มันแคบฮะทุกคนเอาเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเราไม่คุ้นทางเราไม่คุ้นเส้นทางเราล่อใครได้บ้างเนี่ยเราล่อตัวอะไรมาเนี่ย ไอ้ติด เราล่อได้แค่ตัวเดียวเหรอไอ้ไดโนเสาร์เนี่ยเหรอแย่แล้วเพื่อนสู้ๆนะเราได้แค่ตัวเดียวนี่แหละตัวเดียวก็เต็มคืนแล้ว ตัวอื่นมันอยู่ไหนวะเฮ้ยแล้วไปไหนก็เจอแต่เพื่อนวะเฮ้ยเราไม่วิ่งได้ไหมอ่ะมันตามทันไหมมันตามทันว่ะทำไมไอ้ตัวนี้มันตาม speed เราทันน่ะแต่ไม่น่าจะหมดอะต้องการโค้กอะเอ้ยกูเจอแล้วแวบดื่มโค้กหน่อยเพื่อชีวิตจะสดใสโอ้โหเครื่องนี้ยังไม่ได้เติมเต็มเลยเอ๊ะได้ยินเสียงคนโดนกัดอีกแล้วแบบนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยเราช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเราแค่นี้ก็จะเต็มคืนแล้ววู้ฮู้มานี่ เอ้าแล้วบล็อกเทนไม่สนใจเราด้วยนะฮะเพื่อนปั่นช้าจังเลยเฮ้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 ยชอบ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 นี่ซิกแซกหน่อย อ้าวได้ที่จุกโอ้ยได้ที่ไหนอะ โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเข้าไปยังเพื่อนเข้าไปอ๋อโอเคเข้าแล้วมันสนใจแล้วล่ะ จะตายจะตายจะตายสโล แย่ค่ะเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเกือบเสียชีวิตโดยใช่เหตุใจไม่ได้เลยเอามาเลยพอเจอตัวแบบนั้นแล้วมันไม่พออย่างแรงเลยฮะหมดสิ้นทุกอย่างจากตอนแรกที่เคยมี item มากมายอ้าวตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วขอ item ก่อนนะเดี๋ยวไปล่อให้แป๊บนึงช็อกโกแลตโคลาอะไรก็ได้ อู้ แบบแม่ไฟเดินไวหรือเปล่าอ้าวไม่เท่าไหร่นะฮะอันนี้แหละ ได้ประโยชน์ที่สุดอ้าวใครมีหนึ่งอย่างที่เราสงสัยนะฮะถ้าเกิดอยู่ดีๆเพื่อนเราไปหมดแล้วหน้าที่ปั่นจะเป็นหน้าที่ใคร <laughs> ตอนนี้เหลือเพื่อนกี่คนเนี่ยอุ้ยเหลือ2 คนเองสู้ๆนะเพื่อนอย่าให้หน้าที่ปั่นต้องเป็นหน้าที่เราเลยเหลือใครอ่ะไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ปั่นเก่งหรือเปล่า รู้สึกว่าพอเป็นพวกตัวธรรมดาพวกนี้ฮะมันง่ายดีนะแทบไม่ต้องกดชิปเลยอะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวที่มันแปลกๆหน่อยแบบนานๆทีเจออะ <laughs> ไอแบบนั้นอะวุ่นวายสุดๆเลยอะเอาเครื่องแล้วเหลืออีกเครื่องเดียวใครปั่นอยู่ไอคนนั้นปั่นอยู่เหรอแล้วรีบอยู่ไหนวะ <laughs> ขอจับหน่อย ขอดึงหน่อยเอาดึงออกมาไม่ได้เหรอเซ็งจังเอา15 ชั้นเข้าไปแล้วทำไมเครื่องใหม่ไอ้นี่โผล่มาอีกแล้วอะอย่าบอกนะว่าไอ้หมานั่นมาอีกแล้วอะเฮ้ยไม่ใช่เว้ยทุกคนตัวอะไรวะนะ โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยไอเด็กผีนี่โอ้ย โอ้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 อะไรอะเฮ้ยมันเยอะไปเปล่าเอ้า กี่ตัวเนี่ยไอเด็กแค่เด็กผีกูก็แย่อยู่แล้ว สวัสดี มันมีท่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเท่จังอะแต่มันอันตรายอ้า เลี้ยวโอ้อย่ามาทางนี้ยบชึบชึบเฮ้ยเราตายเฉยเลยว่ะเฮ้ยแวว ป้าเปทิ้งสักคนก็ได้มั้งเราไม่เอาทุกคนก็ได้เอาแค่เท่าที่ไหว เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นี่เปล่าตัวใหญ่อยู่นั่นแต่ตัวใหญ่มันอันตรายไหมฮะเราดูมันเดินชิวๆมากเลยนะเหมือนมันไม่สนใจโลกอะไรเลยเลี้ยง stamina เลี้ยง stamina ตัวใหญ่ว่ะแดโอ้โหแล้วตรงนี้มี2เครื่องที่ต้องปั่น ว้าวโชว์มันจะปล่อยอะไรตรงพื้นต้องหลบให้ดี หลบให้เด ว้าวเฮ้ย เฮ้ยเกือบโดนอ่ะ ว้าว